คือทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตากำหนด <laughs> Judgment นะคะ เราตอบตัวเองไม่ได้ว่าเราจะมีแฟนตอนไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะรู้สึกอยากหยุดอยู่ที่ใครจริงๆจังๆ เพราะว่ามันไม่มีใครที่สามารถทำให้คุณสบายใจมากกว่าการที่คุณอยู่คนเดียว อารมณ์เหมือนโดนเกี้ยว อารมณ์เหมือนกำลังจะมีแฟนเนาะพิจิกเนาะ มีใครกำลังจะขอคุณเป็นแฟนอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นคนคุยก็ได้ แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก เผลอๆนะ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าแล้วก็ใหม่เข้ามาให้คุณได้เปรียบเทียบ แต่ถึงจะมีทางเลือกเข้ามาให้เปรียบเทียบนะ แต่ก็ดูทรงพิจิกอยากจะเดินคนเดียวมากกว่านะเนี่ย ไม่อยากให้ใครมาร่วมชะตากรรมไปกับคุณทางนั้น คือเรารู้สึกสบายใจมากกว่ากับการอยู่คนเดียว เราจอยได้กับ ทุกบทบาท ในความสัมพันธ์ที่เข้ามานะ มันอาจจะดีก็ได้นะ การที่เรามีใครสักคนหนึ่งเดินร่วมทางนะคะ แต่ ก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในของคุณทุกๆด้านน่ะ คุณรู้สึกว่า ให้มันเป็นไปตามอนาคตก็แล้วกันเนาะ